ยอดคนสมองอัจฉริยะ ตอนที่ 45 เทคโนโลยี เครื่องบิน ปีก หมุน 3 งานนี้ที่จริง ดิฉันอยากได้บริษัทใหม่นะคะ ถ้าหากมีอยู่แล้วไม่อยากให้รับ เราต้องการสร้างให้คนอื่นได้รับสิทธิ์เท่าเทียมกัน แน่นอน เทคโนโลยีเราจะเป็นคนสอนให้ ความพร้อมต้องเกิดอยู่ตลอดเวลากับหน่วยงานของรัฐ หากตรวจสอบว่าล่าช้าจากรับงานภายนอก จะถือว่าสิ้นสุดการร่วมโครงการนะคะ บุษบาประกาศรายชื่อบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนเนื้องานของแบบให้ไป เพื่อทำแบบโมให้ CNC กัดออกมา แค่เฉพาะส่วนที่เป็นอุปกรณ์หลัก ก็100กว่าบริษัทเข้าไปแล้ว การประชุมและการส่งแบบก็ดำเนินมาจนถึงเย็น ทุกฝ่ายต่างก็ชื่นมื่น นี่มันเงินทั้งนั้น และไม่ใช่น้อยๆเสียด้วย เมื่อยื่นแบบเสร็จเรียบร้อย ก่อนกลับบ้านก็ถึงเวลาติดต่อผู้ประสานโครงการ โดยแนะนำเอกรินขึ้นเป็นผู้จัดการ เข้าไปควบคุมและดูแลการผลิต หลังจากนี้เอกรินจะต้องพบเจอปัญหาอีกมากมาย งานที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยีชั้นสูง ต้องหาวิศวกรเหมือนเขามาช่วย วันรุ่งขึ้น ดาดี้คะ เช้านี้นฤมลทำอาหารหล่นปูเค็ม ทานกับผักสดในสวนเรานะคะ เออดี นฤมลทำเผื่อแขกอีก4 คนครึ่งด้วยนะ ครึ่งนี่หมายถึงเด็กใช่ไหมคะ ฮ่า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 ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องงานที่บ้านของเรา ว้าวกลิ่นกะทิหอมจังเลย นฤมลทำหล่นปูเค็มค่ะ แล้วมีอะไรให้ช่วยบ้าง เหลือแค่ล้างผักค่ะ โอเคเลย เดี๋ยวล้างให้ โอ้โห มีกระชายขาวด้วยเหรอ ค่ะ ปลูกไว้นานแล้ว ตอนนี้มีแง่งอ่อนออกมาเต็มเลย แหมบ้านนี้ผักสวนครัว ตอนนี้มีครบทุกอย่างเลยนะ แม้แต่อ้อยนฤมลก็ยังปลูก หนูเก็บฝรั่งไส้แดงเฉาะแล้ว วางอยู่ในตู้เย็นนะคะ ตอนนี้ในตู้เย็นมีแต่ขนมกับผลไม้อยู่เต็ม จนต้องซื้อตู้เย็นมาเพิ่มอีกใบเพื่อใส่อย่างอื่น คุณสุชินกับแฟนมาถึงแล้วค่ะ รถของสุชินเข้ามา ยังไม่ทันปิดประตูรั้ว รถของครอบครัวเอกรินก็ตามมา นาทีที่เดินออกมาจากห้องทดลอง อ้าว มากันแล้ว ดีๆ จะได้ไม่ต้องรอทานข้าว แล้วทำอะไรกินกันล่ะ สวัสดีครับคุณอา ไง พ่อหนุ่มน้อยมาด้วย หลังจากเอกรินกับภรรยาสวัสดีกันแล้ว ก็ไปนั่งที่โต๊ะอาหาร โดยมีสามสาวช่วยกันจัดวาง ถึงมีอาหารเพียงแค่2ชุดที่เป็นไข่เจียว เพิ่มเข้ามา ก็สามารถทำให้อร่อยจนอิ่มพุงกาง ถึงได้มานั่งคุยกันถึงเรื่องงานที่ห้องรับแขก นาทีได้สอนเทคนิคและข้อมูลทุกอย่าง ทำให้เอกรินรู้ว่าทั้งแบบและไอเดียพิเศษ รวมไปถึงเทคโนโลยี ล้วนมาจากคุณนาทีทั้งหมดเพียงคนเดียว ผู้ชายคนนี้ช่างเก่งกาจมาก นาทีพูด คุณเอกมีเพื่อนที่พอจะชวนมาทำงานได้หรือเปล่า ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงกลางเดือนอยู่เลยครับ ทุกคนยังไม่กล้าลาออกจากบริษัท เพราะว่าต้องรอสิ้นปีเพื่อรับโบนัส ผมขอเสนอให้เมตตา แฟนผมทำแทนก่อนได้ไหมครับ คือเธอก็เรียนจบที่เดียวกับผม ผมจะพาลูกชายไปเรียนอนุบาล สุชินพูด เหรอ เยี่ยมไปเลย เธอมาก่อน เวลานัดทุกครั้ง บ้านของเอกอยู่แถวนี้หรือเปล่า ครับ ผมเพิ่งย้ายมาเช่าอยู่แถวดอนเมือง โอ้ดีเลย อยู่ใกล้ๆเป็นโซนเดียวกันทั้งหมดเลย ในขณะเดียวกันที่กองทัพเรือได้ทำการทดลองโดรนไร้คนขับ ครั้งนี้เป็นการเปรียบเสมือน ใช้จริงของการยิงจรวดมิสไซล์ที่ซ่อนอยู่ข้างในลำตัว ใช้เป้าที่เป็นเกาะในทะเล โดรน2ลำนี้บินบนอากาศ เหนือทะเลมาจะครบ 16 ชั่วโมงแล้ว โดยมีผู้นำ3เหล่าทัพกับกระทรวงกลาโหม และท่านนายกรัฐมนตรีมาชมอยู่ด้วย พร้อมนักข่าวทั่วโลก ใบหน้าของทุกคนถึงไม่ได้ยิ้มออกมา แต่ก็รู้ว่ามีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก เสียงจากลำโพงในจอมอนิเตอร์ ตามเต็นท์นักข่าวแต่ละประเทศ มีโฆษกผู้หญิงกับผู้ชายพูดขึ้นว่า นี่คือ Hunter 2 เครื่องบินไร้คนขับ 2 เครื่องนี้บินออโต้ตรวจการเอง ตั้งแต่เมื่อวาน 5 โมงเย็น ตอนนี้ก็รวมเวลาถึง 16 ชั่วโมง ยังสามารถบินต่อได้อีก 8 ชั่วโมง ต่อไปจะเป็นการทดสอบ การยิงจรวดมิสไซล์เข้าหาเป้าหมาย จากระยะไกล 10 กิโลเมตร ด้วยพิกัด GPS จากดาวเทียม 5 ดวง ป้องกันการคลาดเคลื่อน ครั้งนี้ทางเราจะทดสอบ เพียงแค่ลำละ 2 ลูกเท่านั้น อีก 1 ลูกจะเป็นจรวดตามความร้อน ต้องสังเกตให้ดีนะคะ นักประกาศข่าวผู้ชายพูด ใช่ครับ เพราะว่าลูกที่ 2 จะวิ่งเข้าหาจุดที่ระเบิดครั้งแรก แล้วหลังจากนี้ล่ะคะ จะมีทดสอบอะไรอีกหรือเปล่า อ๋อมีครับ โดรนจะต้องหลบจรวดมิสไซล์และปืนต่อสู้อากาศยาน ที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของงานนี้ มารอดูชมกันต่อนะครับ ขณะนี้เป็นภาพจากโดรนลำที่ 3 จะเห็นได้ว่าเปิดฝาด้านล่างเพื่อเตรียมปล่อยจรวด แสดงว่าระบบอัจฉริยะสมองกลของโดรนได้คำนวณพิกัดเรียบร้อย เสียงโฆษกผู้หญิงก็พูดขึ้นมาว่า ปล่อยออกไปแล้วค่ะ มีแรงขับดันอยู่ด้านหลังจรวด อีกไม่ถึง 3 วินาที ก็จะถึงเป้าหมาย เรามาดูกันว่าตรงจุดกากบาทหรือเปล่า ตอนนี้เราเห็นแล้วเป้าหมาย พุ่งชนแล้วครับ กลางเป้าพอดี อีกลำก็ชนกลางเป้าเหมือนกัน อีก2ลูกตามไปแล้วครับ โอ้โห สุดยอดเลย เข้าไปจุดเดิมทั้ง2ลูกเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการบินกลับมาด้วยความเร็วเหนือเสียง เป็นโดรนหนึ่งเดียวของโลกที่สามารถมีความเร็วทะลุกำแพงเสียงได้ค่ะ ใช่แล้วครับ นี่เป็นสุดยอดเทคโนโลยี ทันใดนั้น เสียงหวีดแหลมแล้วดัง ตูม ที่ดังสนั่นท้องฟ้า ลงมาถึงพื้นเบื้องล่าง พร้อมกับมีอากาศสีขาว เป็นกรวยอยู่ข้างหลัง แต่ตัวเครื่องบินโดรนไม่อยู่แล้ว ช่างภาพที่ทำข่าว เกี่ยวการทดสอบเครื่องบิน ก็เห็นมาเยอะมากมาย กับเจ้าสิ่งนี้มันแตกต่างออกไป การทำงานของมันช่างเหมือนกับมีชีวิตชีวา อย่างกับว่ามีคนขับอยู่ข้างใน ปกติยานไร้คนขับจะบินทื่อๆ เป็นช่องว่างให้ถูกโจมตี แต่เจ้านี่มันไม่นิ่ง เอาเสียเลย เสียงของผู้ประกาศสาวพูดขึ้นมาอีกครั้ง ต่อไปเป็นการทดสอบ หลบจรวดมิสไซล์พร้อมกับปืนต่อสู้อากาศยานค่ะ ในทันใดเสียงของปืนต่อสู้อากาศยาน ก็รัวยิงเป็นออโต้ดังครืดครืดลูกไฟวิ่งเป็นเส้นตามกันเหมือนงู แต่แปลก โดรนกลับหมุนควงตัวเอง หลบไปหลบมาบิน อยู่กลางดงกระสุน พร้อมกับพุ่งเข้าหาป้อมปืนอีกด้วย ถ้าไม่ถูกงดการใช้ปืนที่ติดในลำตัวของโดรน หรือจรวดมิสไซล์ตอบโต้ ป้อมปืนบนเรือคงแหลกเป็นจุณ ตอนนี้เสียงของโฆษกทั้งสอง มัวแต่มองตื่นเต้นจนลืมพูด แต่ผู้ชายยังได้สติพูดว่า เห็นหรือยังครับว่ามันสุดยอดแค่ไหน ต่อไปจะเป็นการยิงจรวดมิสไซล์ต่อสู้อากาศยานพื้นสู่อากาศ โอ้นั่น ยิงออกไปแล้วค่ะ พร้อมกันถึง2ลูก ผู้ชายพูด โอกาสรอดยากนะครับ เพราะว่าบินเข้าหา จรวดมิสไซล์ โอกาสที่จะหลบหนีด้วยความเร็ว มันแทบไม่มีเปอร์เซ็นต์เหลือ ถ้าเป็นโดรนหรือเครื่องบินรบทั่วไป โอ้ยตายแน่ ยังไม่ทันสิ้นเสียงของโฆษก โดรนก็พลิกตัวออกด้านข้างอย่างรวดเร็ว ในเวลากระชั้นชิดห่างเลย ไปไม่ถึงศอก ทั้งสองลำที่บินคู่กัน ทุกสายตาที่จ้องมองจอมอนิเตอร์ ต่างก็ทึ่งในความสามารถของมัน ที่มีเซ็นเซอร์ที่ดี บวกกับซอฟต์แวร์สมองกล ควบคุมในสภาวะฉุกเฉิน รวดเร็วกว่าสายตาของคน จะทันมองเห็นได้ นักข่าวของบางประเทศถึงกับพูดออกมา นี่มันปีศาจชัดๆ ประสิทธิภาพเทียบเท่า เครื่องบินรบชั้นสูง อย่าง Hunter One เลยนะเนี่ย ถ้าเกิดผลิตขายออกมาในราคาต่ำ คงเกิดการสั่งซื้ออย่างมากมายกว่าเดิม อีกหลายสิบเท่าตัวแน่นอน ภาพที่เห็นในตอนนี้ได้ลิงก์สัญญาณฟรี แก่นักข่าวช่างภาพ ทำให้นักสืบของคู่แข่ง ได้สัญญาณส่งไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง โครงการเครื่องบินรบทั่วโลกมองเห็น ในอีกซีกโลก แม้จะเป็นเวลาที่ดึกดื่น ก็ยังรอชมอย่างไม่กระพริบตา สตีเฟนถึงกับหายใจถี่ ยิ่งมองเห็นก็ยิ่งอิจฉา ความสำเร็จวิทยาการแห่งเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำหน้ากว่าประเทศของตัวเอง ที่ยิ่งใหญ่เหนือกว่าใครๆ ถ้าหากเป็นเมื่อก่อนคงแทรกแซงได้อย่างง่ายดาย แม้ว่าตอนนี้หน่วยสืบราชการลับจะแฝงตัวอยู่ในประเทศแห่งนี้ มีอยู่อย่างมากมายก็ตาม แต่พอเกี่ยวข้องกับข้อมูลลับของโปรเจกต์เครื่องบินรบประเทศนี้ ก็ถูกบล็อกโดยเครือข่ายไซเบอร์ทำให้รู้ว่าพวกมันคงมีแฮกเกอร์ระดับแนวหน้าอยู่มากมาย นั่นคือความคิดของสตีเฟน โลกแห่งยุคเครือข่ายอินเทอร์เน็ต การโจรกรรมข้อมูลทางไซเบอร์ ถือเป็นเรื่องปกติของการคอปปี้ หากไม่มีการลอกเลียนแบบ แล้วต่อยอดพัฒนาให้ดีกว่าเดิม ก็คงไม่อาจมีนวัตกรรมใหม่ๆออกมา แม้แต่ตอนนี้โปรเจกต์ของ Hunter One ที่อยู่ในมือถือว่าเป็นสุดยอดเทคโนโลยี แต่ไม่อาจจะสร้างขึ้นมาใช้งานจริงได้ เพราะเทคโนโลยีวัสดุที่เป็นส่วนประกอบหลัก ตอนนี้สตีเฟนรู้แล้วว่าวิทยาการยังไม่ถึง ไม่สามารถหลอมออกมาได้ ไม่ใช่แค่สตีเฟนขี้เฝ้ามองหน้าจอมอนิเตอร์ แม้แต่อเล็กซ์ก็รวมอยู่ด้วย ก็คงได้แต่นั่งดูอยู่เฉยๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงใช้พลังบีบเอาข้อมูลมา แต่ตอนนี้กลับมองว่าไม่ถูกต้อง ถือเป็นการใช้อำนาจเกินกว่าเหตุ เพราะเกรงใจพระเจ้าผู้นั้น เดี๋ยวท่านจะไม่พอใจเอาได้ ตอนนี้ก็เลยต้องยอมสั่งซื้อเข้ามาประจำการเป็นจำนวนมาก อย่างน้อยก็ยังมีเทคโนโลยีเหนือกว่าชาติอื่นอยู่แล้วหลายเท่า ส่วนประเทศที่ยากจน เมื่อได้เห็นก็รู้ทันทีว่าไม่จำเป็นต้องมีเครื่องบินรบอีกต่อไป ราคาคงถูกกว่าเครื่องบินรุ่นพี่อย่างแน่นอน ไหนจะต้องฝึกนักบินให้เสียเวลาที่มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากมาย แล้วยังไม่ต้องเอาชีวิตนักบินไปเสี่ยง แค่มี5ลำบินลาดตระเวน ในจุดพื้นที่ความเสี่ยงตลอดเวลา นับว่าเป็นความคุ้มสุดยอด ถ้าได้มาประจำกองบิน เมื่อคิดเสร็จก็เปิดโน้ตบุ๊กเข้าเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ส่งสัญญาณผ่านจานดาวเทียม ติดต่ออีเมลในเว็บไซต์ Hunter 2 ในทันที แค่บอกจากประเทศไหน ตำแหน่งใด ต้องการข้อมูลเชิงลึก การตอบกลับใช้เวลาไม่ถึง 5 นาที เพราะการเช็คโปรไฟล์สถานะจริง ถึงได้ส่งเข้ามาให้ทันที เมื่อเปิดดูก็ต้องถูกใจ ราคาต่ำกว่า Hunter 1 ถึง 5 เท่า มีชุดควบคุมพร้อมกับจอมอนิเตอร์ มีช่องสัญญาณดาวเทียมมาให้ด้วย ถ้าหากมีดาวเทียมประจำการอยู่ แต่ไม่มีก็สามารถควบคุมจากภายนอก เป็นการช่วยเหลือบางส่วน เพราะตัวโดรน Hunter 2 สามารถบินด้วยตัวเอง หากดาวน์โหลดพิกัดเส้นทาง ผ่านแอปพลิเคชัน ของดาวเทียมโครงการ Hunter แต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีเครื่องเข้าประจำการแล้วเท่านั้น ทางแผนกภูมิศาสตร์ดาวเทียม จะทำแผนที่ทางอากาศไว้ให้ ป้องกันโดรนบินออกนอกชายแดน ความสนใจไม่ใช่มีแค่แอฟริกาเท่านั้น ในหลายๆ ประเทศที่อยู่ในโซนเดียวกัน ก็ต้องการด้วย อย่างเช่น สาธารณรัฐบอตสวานา ต้องการโดรน เพื่อไปตรวจจับพวกพรานนักล่า บางที่ก็ต่างออกไปแล้วแต่การปรับใช้ เพียงแค่การทดลองจริงสำเร็จ ก็มียอดสั่งจองเข้ามาหลายแสนลำ ในแค่วันเดียว นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะเวลาที่รับชมไม่ตรงกัน อีกซีกโลกตอนนี้เป็นกลางคืน ช่วงเที่ยงนาทีพาทุกคนไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านข้างบ้าน สุชินพูด อร่อยหวารสชาติ เหมือนกับร้านป้าแขกในสวนของพวกเราเลยนะ ยุพาพูด ใช่ใช่ค่ะพี่ พาว่าเหมือนที่ใกล้โรงพยาบาล ที่ลุงรักษาตัวด้วยนะ แล้วนาทีก็ถาม สุชินว่า ลุงเป็นไงบ้างตอนนี้ใช้ชีวิตตามปกติแล้วล่ะไม่มีผลกระทบใดๆเกิดขึ้นเลยตอนเย็นก็ขับมอเตอร์ไซค์ออกมากินเบียร์นิดหน่อยกับพ่อของบุษบาบุษบาพูดขึ้นว่าแต่พ่อหนูจะเมาหนักกว่าลุงโจอีกนะคะพอแม่บ่นพ่อก็จะดีขึ้นได้ 4-5 วันหลังจากนั้นก็จะเหมือนเดิมอีกตอนนี้พ่อเริ่มมีพุงย้อยแล้วค่ะนาทีพูดเออจริงด้วยปีกว่ามานี่เราก็ไม่ได้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวเลยนะความจริงนาทีต้องการควบคุมไขมันส่วนเกินอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพในวันข้างหน้าเลยจะพาไปนั่งยานบินปิกนิกของเขาจะได้ย่อยร่างกายส่วนเกินทิ้งเมื่อยามที่กลับสู่สภาวะเดิมเอกรินพูดขึ้นว่าเจ้านายชอบไปเที่ยวทะเลกันที่ไหนหรือครับบ้านของผมก็อยู่จังหวัดสตูลใกล้ๆกับวัดท่าชะมวงสุชินพูดโอ้โหอยู่ใต้สุดเลยนะเนี่ยใช่ครับบ้านผมเป็นป่าอยู่ติดน้ำมีคลองกว้าง10กว่าเมตรสามารถขับเรือออกไปทะเลได้เลยมีป่าโกงกางสัตว์น้ำทะเลเยอะมากถ้าว่างวันไหนเราไปเที่ยวกันนะครับสุชินพูดมีปูมีหอยเยอะหรือเปล่ามีเยอะครับที่ป่าโกงกางถือว่ายังเป็นธรรมชาติอยู่มากมันเป็นพื้นที่ไกลจากเมืองหลวงทำให้นักท่องเที่ยวไปไม่ค่อยถึงสุชินพูดไปไปพี่อยากไปแต่ขอเคลียร์งานตรงนี้ก่อนนาทีพูดไม่จำเป็นขนาดนั้นหรอกแค่ประชุมบอกหน้าที่แต่ละส่วนนอกนั้นก็เป็นการคุยจากมือถือไม่ใช่เหรอการทำสัญญาก็ทำผ่านอิเล็กทรอนิกส์ถ้าหากเกิดผิดพลาดนายอย่าลืมสิพวกเราสามารถควบคุมทางเครือข่าย network ได้จักรินได้ยินคำพูดของคุณนาทีถึงกับอึ้งนึกไม่ถึงว่าคุณเขาจะเก่งถึงเพียงนี้นาทีพูดต่อเอาละเราวางแผนกันเลย วางงานแล้วเตรียมประชุมเพื่อจ่ายวงเงินก้อนแรกแก่ทุกบริษัทต้องประชุมกับฝ่ายรัฐก่อนเมื่อได้ข้อสรุปนัดวันจ่ายเงินเข้าบัญชีแค่นี้เราอยู่ตรงไหนก็โอนได้ไม่ใช่หรือสุชินยิ้มอย่างดีใจหัวคิดของเพื่อนเขานี่มันพึ่งพาได้ตลอดไม่ว่าเวลาไหนมันก็มีสมองที่โลดแล่นฉับไวเหมือนกับได้เตรียมเอาไว้อย่างนั้นแล้วก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นยุพาเป็นคนรับสายฮัลโหลอ๋อค่ะเดี๋ยวช่วงบ่ายจะเข้าไปนะคะลุงสุชินถามมีอะไรหรือครับที่รักอ๋อลุงไทยโทรมาแจ้งตอนนี้กล้วยพร้อมตัดออกไปขายได้แล้วก็เลยบอกว่าช่วงบ่ายจะแวะเข้าไปแล้ววางสายหรือยังยังค่ะงั้นพี่ขอโทรคุยกับลุงไทยหน่อยสุชินคุยกับลุงอยู่สักพักแล้วหันมาบอกเฮ้ยนาทีประชุมถึงบ่าย 2 โมงพอนะไม่ถึงมันเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เอกรินโทรไปประสานกับกระทรวงกลาโหมเรียบร้อยแล้วตอนไหนวะก็ตอนที่นายโทรศัพท์นั่นไงเยี่ยมจริงเอกรินรวดเร็วปานสายฟ้าสุชินถามไปเมื่อไหร่ล่ะเอกรินตอบว่าพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าที่ห้องประชุมกองบินที่เดิมครับงั้นเรากลับก่อนเดี๋ยวจะรีบเข้าไปที่สวนเอกรินพูดสวนเจ้านายอยู่ไหนครับอยู่คลอง8ธัญญะใกล้ๆกับร้านของคุณบุษบานั่นแหละผมขอไปดูด้วยได้ไหมครับ กลับไปก็ไม่ได้ทำอะไร แล้วเอกสารประชุมพรุ่งนี้ล่ะ ไม่มีครับ เป็นแค่นัดการจ่ายเงิน ให้กับบริษัทผลิตชิ้นส่วน อยู่ในหนังสือสัญญาเดิม เพียงแค่ลงลายเซ็นกำกับเท่านั้น อ๋อ อย่างนั้นก็ไปด้วยกันเลยสิ ขอบคุณครับ เผื่อวันหลังเจ้านาย สั่งให้ไปหา จะได้รู้จักที่อยู่ด้วยครับ เดี๋ยวผมขอเวลา 5 นาทีจดบันทึกนะครับ ช่วงที่เอกรินปิดเครื่องพับฝาจอลง ก็เห็นโลโก้ของร้านตัวเองเป็นลูกตัวการ์ตูนน่ารัก ที่เอกรินไม่ยอมดึงทิ้ง สุชินแหย่เล่น ตัวการ์ตูนน่ารักดีนะ ใช่ครับ ผมซื้อมาจากเซีย เป็นโลโก้ของร้านเขา สุชินพูด คุณยุพาเขาเป็นคนออกแบบเองล่ะ อ้าว เป็นร้านของคุณสุชินเหรอครับ ใช่แล้วครับ ชั้น2ที่เซียรังสิต โอ้โห จุดใต้ตำตอเลยนะครับเนี่ย สุชินพูด ถ้าผมรู้ว่า เอกยังไม่มีโน้ตบุ๊ก ก็จะเอามาให้ใช้งานเลย เอกรินพูดขอบคุณครับ แต่ไม่เป็นไรแล้วครับ ผมซื้อมาแล้ว ใช้งานได้ดีมากเลย แรม4กิกก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วครับ เมื่อคุยกันเสร็จก็ขับรถตามกันไปที่สวน แต่นาทีกับบุษบาใช้รถกระบะคันเก่าขับไป บุษบาพูดว่าแหมนานๆได้ใช้คันนี้ หนูชอบมันจังเลย ทำให้คิดถึงตอนเจอพี่ครั้งแรก ทำเอาหัวใจหนูเต้นตึกตักอยู่นาน นาทียิ้ม คิดในใจตอนแรกก็มองเด็กสาวคนนี้ น่ารักอยู่เหมือนกัน ก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่ทำไม นานวันไปถึงได้รักเธอมากมาย ก็ไม่รู้ เหมือนเดิมนฤมลไม่ยอมมาด้วย ความสุขของเธอคือการท่องเที่ยวในโลกไซเบอร์ ในขณะเดียวกัน พฤติกรรมของคุณนาทีกับแฟน สร้างความมึนงง ให้กับเอกรินและเมตตาเป็นอย่างมาก เอกรินพูด คนรวยเขาคิดกันยังไง ทำไมสวนทางกับคนจนอย่างพวกเรา เมตตาพูดว่า ก็คุณเขาร่ำรวยจนเบื่อแล้วไง ไม่เห็นรถที่เขาจอดในโรงรถเหรอ มีแต่รถแพงๆทั้งนั้น ถึงตาไม่รู้ราคา แต่คิดว่าคงคันละหลายล้านอยู่แล้ว นั่นน่ะสิ เมื่อรถเริ่มชะลอเมตตาชี้ชื่อร้าน นี่ไงร้านคุณบุษบา อยู่ตรงหัวมุมซอยพอดี โอ้โห ร้านอาหารร่มรื่น มีแต่ต้นไม้ใหญ่เต็มไปหมด ร้านหน้ามานั่งทานมากเลยนะ ถัดอีกซอยรถก็เลี้ยวเข้ามาได้5 นาที ก็เป็นป่ากล้วย ไกลสุดลูกหูลูกตา รถคุณสุชินเลี้ยวเข้าไปจอด แต่รถของคุณนาทียังขับเลยไปจอดข้างหน้าที่ไกลออกไป ทำให้เอกรินรู้ว่าไร่กล้วยที่ยาวไกล มีสองเจ้าก็คือเจ้านายของตัวเอง งั้นจอดของคุณสุชินก่อนแล้วกัน ค่อยขับรถไปหาไร่กล้วยของคุณนาที แต่เมื่อจอดข้างในเรียบร้อย กลับเห็นเส้นทางถนนคอนกรีต กว้าง 4 เมตร อยู่ภายในสวนกล้วยอีกที มีรถกอล์ฟล้อหนามยกสูง ใช้งาน แต่เอกรินไม่กล้าใช้ พาลูกเมียเดินชมต่อไป จนถึงสวนกล้วยของคุณนาทีนาทีพูดร้อนไหมลูกรถกอล์ฟก็มีทำไมไม่ใช้ละเอกเอกยิ้มหน้าแดงมองหน้าเมียรักแต่ก็ดีแล้วที่เขาไม่ถือวิสาสะขับมันมาเมตตาพูดว่าพอดีขับรถเข้าไปไม่เห็นคุณสุชินค่ะอ๋อไม่เป็นไรหรอกเราคนกันเองเมื่อกี้เหลือ1คันใช่ไหมแสดงว่าคุณสุชินกับแฟนเขาขับไปอีกคันแล้วล่ะเดี๋ยวขากลับก็ขับคันที่ไร่นี้ไปขึ้นรถก็ได้ลุงทิศแบกเครือกล้วยเดินออกมาจากสวนกล้วยที่มันสุกไม่พร้อมต้นอื่นลุงทิศก็ตัดมาวางขายหน้าบ้านอ้าวคุณนทีกับคุณบุษบามาตั้งแต่ตอนไหนครับเพิ่งมาถึงครับลุงลุงทิศหันหน้าไปกำลังจะถามว่าเป็นใครนทีพูดว่านี่คือผู้จัดการบริษัทครับลุงชื่อเอกกับคุณเมตตาอ๋อสวัสดีครับคุณทั้งสองสวัสดีครับสวัสดีค่ะลุงตกตอนเย็นก็พากันไปทานข้าวที่ร้านบุษบานาทีเห็นพ่อก็เหมือนกับบุษบาพูดอ้วนท้วนมีพุงออกมาพอสมควรต้องหาโอกาสพาพ่อไปเที่ยวแล้วไม่อยากให้ปล่อยร่างกายเป็นแบบนี้ไว้นานๆให้ไปเที่ยวสตูลกลับมาเสียก่อนจะได้วางแผนพาพ่อแม่ไปตกปลาทะเลเหมือนปีที่แล้วจะลองชวนแม่สายไปด้วยเผื่อสนใจวันรุ่งขึ้นที่ห้องประชุมกองบินคณะกรรมการทั้งหมดก็มาพร้อมเพรียงกันเงินก้อนแรกที่ออกพร้อมกันมีวงเงินถึง 2,000 ล้านนับว่าเป็นเงินที่จ่ายมากมายเพียงครั้งเดียวไม่เหมือนโปรเจกต์ที่ผ่านมาคุณบุษบาบอกว่าเป็นโครงการเร่งด่วนต้องการประกอบชิ้นส่วนพร้อมกันในช่วงเวลาอันสั้น เหลือจากนั้นก็เป็นเพียงก้อนเงินไม่ถึงพันล้านมันเป็นโมเดลแรกที่ต้องใช้เงินที่สูงเพราะต้องเสียไปกับแบบโมโครงสร้างแต่เมื่อเทียบราคากับโปรเจกต์ Hunter One ก็ยังถือว่าถูกกว่าครึ่งเลยทีเดียวเมื่อต่างฝ่ายเซ็นสัญญาเรียบร้อยก็ได้ข้อตกลงกันว่าวันนี้1 ทุ่มจะเป็นการประชุมทุกฝ่ายร่วมกับบริษัทผ่านออนไลน์เมื่อเริ่มทำงานจะมีเงินเข้าบัญชีทันทีเอกรินจึงได้สร้างไลน์กลุ่มขึ้นมาเพื่อส่ง password และบอกเวลาประชุมทางซูมในเวลาไม่นานข้อความก็ขึ้นในไลน์ของมือถือแต่ละคนก็เป็นอันจบการประชุมของเช้านี้เมื่อบริษัท Star Trek ออกไปจากห้องท่านประสิทธิ์ยิ้มอย่างอารมณ์ดีไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนจะทำงานได้ต่อเนื่องและรวดเร็วอย่างนี้ร่วมงานกับคนรุ่นใหม่นี่มันสุดยอดจริงๆท่านพร้อมพงษ์หันไปคุยกับท่านประสิทธิ์พูดด้วยเสียงดังว่าสงสัยต้องใช้จอทีวีใหญ่ๆแล้วมั้งท่านคนเกือบ300บริษัทอ้าวไม่ใช่150หรอกหรือท่านเมื่อกี้คุณสุชินบอกมาครับจะรวมคู่ค้ารายย่อยทั้งหมดจะได้สร้างพร้อมกันทีเดียวโอ้โห นี่พวกเขาไม่เผื่อผิดพลาดกันเลยนะเนี่ย ช่างมั่นใจเหลือเกิน แล้วท่านประสิทธิ์ก็พูดขึ้นว่า ไม่น่าเชื่อนะ พวกเราโครงการ Hunter 2 จะมียอดสั่งจองถึงตอนนี้ รวมเป็น 400,000 เครื่องไปแล้วนะ โอ้โห อย่างนี้ต้องขยายอุตสาหกรรมของเราให้ใหญ่ขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะ ยุคนี้เป็นยุคของประเทศของเรา จริงไหมครับ ท่านจักรกฤษใช่ถือว่าเป็นความโชคดีของผมมาก ที่มีส่วนร่วมสร้างความเจริญให้กับประเทศ เอาละผมขอตัวก่อน แล้วท่านเจริญ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดลุกขึ้น ท่านพร้อมพงษ์พูดว่าท่านไม่รอทานข้าวเที่ยงด้วยกันก่อนหรือครับ ไม่ล่ะ ท่านผมจะรีบไปซื้อทีวีจอใหญ่ที่ต่อกับคอมได้ เดี๋ยว1 ทุ่มจะได้ใช้งานประชุม ท่านนายกจักรกฤษพูดว่าท่านสั่งมาเผื่อผมด้วย แล้วท่านเอกราชกับท่านสันติไม่สั่งด้วยหรือ ไม่ล่ะครับท่าน คืนนี้ผมสองคนจะประชุมพร้อมกับท่านพร้อมพงษ์ที่นี่ โอเค งั้นผมไปก่อนนะ ในตอนนี้ทั้งสี่คนมานั่งดื่มกาแฟในปั๊ม สุชินพูดขึ้นว่า ไอ้เครื่องบินรบรุ่นเก่า เขาเอาไปทำอะไรกันหมดนะ นาทีตอบว่าก็แยกเป็นอะไหล่ให้คันอื่น ส่วนที่เหลือเป็นซากก็เอาไปโยนลงทะเลเป็นปะการังเทียม ที่พักฝูงปลาจะได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวดำน้ำ ส่วนที่ปลดประจำการสภาพดี ก็กลายเป็นของมือสอง หรือถอดอะไหล่ขายให้กับประเทศที่ยากจนที่ยังใช้รุ่นนั้นอยู่ เราอยากให้นายจะซื้อมาดัดแปลง เพื่อเป็นเครื่องบินไร้คนขับ ขายให้กับประเทศของเราหรือต่างประเทศก็ได้ สุชินดีดนิ้วดัง แปะ เยี่ยมเลย เอกลองโทรคุยกับท่านพร้อมพงษ์ดูนะ ว่าท่านจะขายได้หรือเปล่า จบตอนที่ 45 เทคโนโลยีเครื่องบินปีกหมุน 3 ขอบคุณที่รับฟังนะคะ